สั่งน้ำทำบุญเนาะแม่เนาะนะครับบาปเป็นทุนบุญเป็นกำไรเป็นยังว่าเมื่อว่าสั่งน้ำทำบุญลงไปแล้วจังซี่นะครับคุณพ่อเฮาผู้ล่วงลับดับขันเพิ่นสิได้รับบ่หรือว่าคุณแม่เฮาผู้จากพี่จากน้องเพิ่นสิได้รับบ่เหตุที่ได้รับเป็นจังใดเหตุที่บ่ได้รับมันเป็นจังใดว่าท่านหมอลองหมอลำก็สิเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังเป็นระยะระยะท่านได้บุญเป็นจังใดท่านบ่ได้บุญเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับอันลดลงมอนิเตอร์ลงอีกจักน้อยนะอาจารย์ครับมันหอน ฉะนั้นเมื่อนี้ขอบบุญขอบคุณสำหรับแม่ครัวผู้ขาได้กินข้าวกินน้ำแล้วขึ้นห่านมาแม่ใหม่มาเห็นย่าแม่ใหญ่บ้านนี้ดีหลายพ่อแต่ผมเดินไก่ว่าหมอลำมาแล้วสมพ่อเอ๋ยมาละบ่ลูกแก้วบักเท้าอีนางว่าสั้นมืดแรงนี่ให้มุโตสาสางเอาให้มันคักเอาให้สมแม่มักว่าอยากได้มาลำนำมันโหลดเดิมเอาให้มันอยู่มาหอดแล้วจังสีสวัสดีพ่อผู้แม่ยาพี่น้องสู้หน้าสู้ตาพร้อมทั้งเอาทั้งอาเสียงคุยจาดจาดเอาให้มันเด็ดขาดฟาดให้เห็นแดงเด้อบักเท้าอีนางว่าสันกินข้าวแรงแล้วคู่ไข่เฝ้าแตงมันดึกแล้วเด็กน้อยอยากนอนว่าสันแต่ว่าผู้เพิ่นปากมอเพิ่นประนองมาว่าปีไก่นี่ได้ยินแต่เขาซาบ้านไก่ทั้งไก่บักพ่อเอ๋ยจากมันเอ็ดแนวใดมาลำดึกกระดอมันกันอยู่บ่มันจังบ่มาลำความจังสีผมขอท่านนำก่อนเด้อพี่น้องคือกระทึกคือกองห้องดาบ่ลำปล่อยศรัทธาไปนำสัมปีสี่แม่ว่าศรัทธาเห็นแก่ความเบาเกาดีเฝ้ามารับเนื้อตีมาดึกแต่ตัวบ่จักบากผ้าขวาบ่จักบากผีจืนจังสั้นล่ะคุณพ่อคุณแม่เฮากันลองกันลำยืนลองยืนลำเบิดขึ้นผู้แห้งหน่อยค่อยไปจากน้ำเหือน้ำไข่ไหลลงยาวยาว มาฮอดแล้วจังสีขอบคุณเด้อสุมผู้บ่าวผู้สาวสู่หน้าสู่ตามพร้อมทั้งเอาทั้งอาป่าลุงสูงตำเบิดทุกคนพร้อมพามเอ่ยอายชายยิ่งมาแล้วเด้อตัวจิกสมพานแต่แต่เกิดมาปลดมาแก้เว้าอย่างเป็นแป้นอีกกับเสี่ยวหมอแค้นหิวนอนตาเปียกขึ้นมาเห็นตาเลือกอยู่ถึงเวทีมาว่าแล้วจากที่มือสิบนิ้วของผู้ขาก็สวัสดีสมมาสาธุยังว่าหันได้ตุกับหมอลำไฟไงว่าสั้นเมื่อคืนนี่ต่างคนต่างไปพ่อกับ ผู้สาวไม่ผู้เบาไม่ว่าตันต่อเนาะนะครับเมื่อนี้หมุนจบกบรอบมาพ่อกันอีกคือเก่า ฉะนั้นบาดนี้ถือว่าข่อยกับเจ้ามาเห็นกันแล้วจังสี เหตุจังไหนมันจังสีดีเหตุจังไหนมันจังสีมวน อันกับเขาก็มิแต่แนวแสบๆกสมกับเพิ่นห่างเพิ่นมีบ่อืดบ่อยากว่าตันต่อเนาะนะครับ อันมิแต่แนวแสบๆหมอแค้นผู้ขาว่าป้าดที่ตัวต่ำบ่คงมันคือแสบโพดแสบว่า อันก่อนสิกลับเมื่ออุบลราชธานีก่อนสิไปล่ำบ้านใหม่ขอดมดากแม่ขั้วจักโบกสองโบกในเด้อว่าสั่น <laughs> นะครับโอ้ยจะเป็นอ่อนซ่อนหลายเนาะแม่เนาะนะครับอ่ะบ้านเฮานี่รู้สึกว่านะครับที่เป็นบ้านที่เจริญ คืออย่างบ้านเฮาพวกขากับมิแต่ไกลไปไกลมาแม่เอ้ยบ่ได้แวะเข้ามาจักเถื่อบ่ได้มีโอกาส บุญฮอดยอดเกี่ยวผู้ล่ำมวนล่ำดีกับบืดบ่อยากแต่ว่าบ่ได้มาซอยการซอยงาน มือนี่ถือว่าขอบบุญขอบคุณทั้งด้านคณะเจ้าภาพนะครับทุกท่านทุกคนขอให้มีความสุขความเจริญสร้างน้ำทำบุญลงไปแล้วงวดที่มานี่ให้เจ้าถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งร้อยมาแดงบักจึงเคืองฟาดเอาสาบักแกงแก้มได้คนแบ่งใส่หลอดย้อน นอ นายน้ำ อ่ะ ฉะนั้นสร้างน้ำทำบุญขึ้นมาเมื่อนี้มีใจใสศรัทธา แล้วเพิ่นจังกล่าวไว้ว่าศรัทธานี่คือหยังว่าสั้นโอ้ยขอบบุญขอบคุณท่านครับอย่างสูงส่งเนาะนะครับ เจ้าภาพขอบบุญขอบคุณนะครับได้มายี่สิบบาทไก่ขึ้นเมื่อจักสิบล้านเด้อท่านเด้อนะครับเงินคำนี่เป็นของหายากนั่นพบร่างตะกำเต็นมือร่างตะแป่นปานล่างคนมาเนาะผู้ข้าได้มีโอกาสครับได้มารับใช้นะครับขอบบุญขอบคุณคณะเจ้าภาพอย่างสูงส่งแรงใจแรงศรัทธาที่เพิ่นมอบให้เนาะครับเนาะนะครับขอให้ลำลำรวยๆขอให้โยโย่เยงเยงมาตอนถอเนาะ นั่นเตยเถินปวดขาแล้วปวดว่าเนาะ อ่ะฉะนั้นบัดนี้ว่าเป็นอย่างดอกคุณพ่อคุณแม่เฮาจักน้อยจะสิแถมพรให้เพิ่นเนาะครับเนาะนะครับ บัดนี้ถือว่ามื้อนี้ผู้ขานี่ดีใจหลายว่าจังถอเนาะแต่ว่ามาฮอดแล้วที่แรกครับพี่น้องครับบ้านหนองหว่ามีซื้อสอง สองหม่องเซั่นเด้ แลนตะล่อนตะล่อนนัดอยู่กำถ้าคนกับหนองหว่าคือกันว่าจังถอเนาะ แลนเข้าไปแล้วเสียงข้าเจ้าแห่ตึมตึมเอ้ยแม่นั่นล่ะเว้ย คำคำจังเข้าไปนั่นทอเจ้าท่านเฝ้าไปรบกวนท่านเจ้าภาพทวัสันดอกนะครับ บัดเล่นไปเล่นมาเฮ็ดไปเฮ็ดมาถามไปถามมาเพราะว่า อัน มันสงสัยว่าตำบลมันบ่คือกันว่าตอนเลยไปถามบัด อันน้องว่าตำบลคู่เมืองอยู่แม่นบ้านนี่บ่บ่นะเขาเจ้าว่า เอิม
บัดบัดน้องว่าอหย่าง
น้องว่าปะติ้วผลเพิ่นว่าสั้นตัว ไปทั้งพุ่นเด้อเพิ่นว่าส่งเอาแล้วบาดนี้เว้นกำเด้อบาดนี้แต่เว้นกับคำลงคำลงกันแลนตะล่อนตะล่อนตะล่อนมาบาดนี้แม่เอ้ยมาถามไปถามมาบาดนี้เออมันจังแม่นฮอดบ้านเจ้าภาพบาดนี้เนาะมาก็ได้มามวนเซินโฮแซวกับรถแห่เพิ่นนะครับอ่าฉะนั้นบาดนี้ก็ถือว่าโอกาสดีนาที่ท่องแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับการลองการล่ำมาเมื่อนี้ถือว่าเป็นการไหวอ้อย่อคู่ ระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสานว่าสั้นเถอะเนาะมิฉะนั้นจังว่าก้าวไว้ว่าจังว่าสวัสดีสาธุนอบน้อมผู้ที่มานั่งล้อมพร้อมหน้าพร้อมตา พร้อมทั้งเอาทั้งอาป่าลุงสูงต่ำตั้งแต่เสาหอดคำจนหอดกลางคืน เปิ้นมีหอดแนวกืนแนวกินแนวยากเปิ้นมีหอดของฝากต่างๆนาหน้าสมกับเป็นศรัทธาทำบุญยิ่งใหญ่ ได้เฮ็ดได้สร้างนี่บ่แม่นธรรมดาครับพี่น้องครับห่วย นี่แล้วผู้ที่มีแห้งบาดนี้ <laughs> อ่ะนอนฟังโลดเด้อลูกหลาเด้อตามอัธยาศัยโลดมื้อนี้บ่ต้องห่วง บ่ต้องคิดว่าอาจสิมีลูกมีเต้าเอามาสร้างปัญหาในงานบ่มีดอกหมอลำก่อนประโยค ไปมาไหลมองไหลแย่แล้วบ่มีว่าซั่นต่อเนาะนะครับอาฉะนั้นบาทนี้ถือว่าการลองการล่ำ คุณพ่อคุณแม่เฮาได้สร้างน้ำทำบุญเนื่องจากว่าคุณพ่อเฮาได้สร้างคุณงามความดีเอาไว้ คุณแม่เฮาก็ได้สร้างคุณงามความดีเอาไว้กับบ้านกับเมืองกับพี่กับน้องตายไปแล้วซื้อก็ได้ปรากฏ ยศก็ได้ลือซ่าเพิ่นจังว่าเนาะมิฉะนั้นมันบ่แน่บ่นอนดอกคนเฮาเพิ่นจังว่าเนาะเฒ่ามาแล้วมันก็ซบบ่ได้คือเฮ็ดกระด้างจังซี่ล่ะแม่เอ้ยอ่า <laughs> อ่า รู้สึกว่าสถานที่ก็คับแคบแน่มื้อนี้อ้าวบ่เป็นหยังเนาะแม่เนาะนะครับ ขั้นยกแรกแหกหมัดรายการแล้วจังซี่คอยกับเจ้ามาพอกันไหมจังค่อยเว้ากันเป็นระยะระยะมือนี้นะครับท่านได้บุญเป็นจังไดท่านบ่ได้บุญเป็นจังไดผู้ล่วงลับรับขันไปแล้วสิได้รับบ่เหตุที่ได้รับมันเป็นจังไดเหตุที่บ่ได้รับมันเป็นจังไดว่าซั่นเนาะนะครับอ้าวค่อยเป็นค่อยไปบัดนี้จะค่อยเดินก่อนไว้หาหม่องลงจะค่อยอ่าฟังเหลี่ยมฟังไล่ของหมอลำไฟไงสิมาสักก่อนสิมาอ่อนมาแข็งมาแห้งซ้ำใดว่าซั่นต่อเนาะเอาเดินก่อนลูกพี่ใหญ่เฮาบัด อาอยากฟ้อนฟ้อนได้เมื่อนี้ครับพี่น้องครับเปิดรับสมัครหางเครื่องเมื่อนี้ เพราะว่ามาเห็นแล้วลูกหลานบ้านเฮามีตั้งแต่ผู้แอวดีๆเมื่อนี้เนาะ นับตั้งแต่เก้าสิบห้าปีลงมารับบ่อันเมื่อนี้เนาะด้านหน้าเวทีเอาเต็มที่เลยเมื่อนี้เนาะ แม่นว่าหาดนอนาง แม่นว่าหาดนอนางกะตกบทฟอนนาก่อนมาเก่าตกบทฟอนนาก่อนมาเก่าลำว่าเจ้าเต่าไว้กะพอให้เปิ้นฟังโสได้ตั้งกะมาแข่งลำสิงโสได้ตั้งกะมาแข่งลำสิงเป็นนักเลงทั้งลำบ่ทำไผ่พอดีเอาตีนอหารังลำกันเก่งเอาตีนองนักลำกันเก่งเป็นยักษ์เก่งใหญ่แล้วที่ไปยานเหตุยังหมอแค้นจังเสียงแค้นให้แนมให้แนมสิพาหมออันนี้เราเต้นใจลำ ลำบงลาประสงค์เจ้า ลำบงลาประสงค์เจ้าคอยนี่อยากได้เจ้านั้นมาเป็นแฟนแดงแดงของเจ้านั้นนา แดงแดงของเจ้านั้นนายาสู่แพงลายดาอาทอได้ราคา ทอใดค่อยกะสิซื้อทอใดค่อยกะสิซื้อว่าแต่ค่อยได้ฮื้อสิ่งฮอดกะมมสมจริงลาผู้หญิงเดียวนี้สมจริงลาผู้หญิงเดียวนี้โอ้ยตั้งแต่กี่ค่อยก็บอกมาเห็น มันเป็นละผู้สาวแต่นาม มันเป็นละผู้สาวแต่นาไปหาผัวอเมริกาดอลลาร์เขามีราคา ไปหาพี่ขมพี่แกงไปหาพี่ขมพี่แกงจังแม่นเผิดมีแห้งนอกผู้สาวเล่าเอาเอาที่น้องนางลำคันเก่งเอาที่น้องนางลำคันเก่งเป็นยักเลี้ยงใหญ่แล้วมาขันท่าใส่กันใส่กันมาขันเข่าใส่กันไว้สีหน้านวลแขนมวนลงก่อนตอนนี้แล้ว โอ้ยผู้ใดตบมือถึงรางวัลที่หนึ่งงวดสิมาเด้อครับพี่น้องครับขอบคุญขอบคุณครับ แรงใจแรงศรัทธาจากพี่จากน้องนะครับเสียงตบมือในซ้ำเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญคือแรงใจแรงศรัทธาจากพี่จากน้องนะครับเนาะนะครับเอาบาดนี้เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงบายอ้อย่อคู่ซะก่อนนะครับอาจังน้อยจังคอยมวนกันเด้อผู้อยากโยอยากย้อนฟ้อนใส่เสียงของเสียงกองใจเย็นๆจักแป๊บหนึ่งก็แล้วกันเนาะครับเนาะ
ค่ะผู้ขาบรรจงกะดีอกดีใจหลายเด้อพี่น้อง มาเห็นพี่เห็นน้องกันนับว่าบุญหลายสายยาวบุญมาผลามีเนาะพี่น้องเนาะได้กินข้าวห่วมผ้าได้กินปลาห่วมถ้วยได้กินกล้วยห่วมหวีกันแต่ชาติก่อนเออหมอลำมีหลายคู่หลายขี้มบ่อืดบ่อยากแต่หังบ่ได้มาลำซอยการซอยงานเออพี่น้องเจ้าภาพของเฮาถือว่าเพิ่นบ่ได้สร้างน้ำทำบุญร่วมกับพี่น้องเนาะผู้ขากับอาจารย์สมพรก็นับว่าบุญหลายสายยาวได้ทำบุญร่วมกันมาแต่ศาสตร์ปางกรจะได้มาเห็นพี่เห็นน้องเนาะพี่น้องเนาะอาบานีก่อนสิไปหน้ามาในกะไหวอ่อย่อคู่สะก่อนเนาะพี่น้องเนาะมือนี้จังใดกะอดสะเหียนกินคาตังขิงเด้อพี่น้องเด้ออดสะเหียนกินลิงตังกระต่ายอดสะฟังผู้หายซ้ำพ่อผู้เพิ่นดีเนาะพี่น้องเนาะถือว่าลูกในบ้านหวานในสวนของเฮาก็แล้วกัน แล้วว่าสาธุสาธุพุทธรัตนตยังธรรมรัตนตยังสังฆรัตนตยัง เลวว่าจะมาสู่มหากาลุโกนะโมพุทธายาคุณพระรัตนาดวงแก้วทั้งสาม นมัสการงามงามยกไว้เหนือเจตคุณพิตุเลศพ่อแม่บิดา เลวกราบขมาวันท่าคุณครูบาอาจารย์พระเมเจ้าโทรณี แล้วอีสวนเมขลาสาธุเด้อให้ปัญญาเลิศลำยาให้ขาตกต่ำให้ลือซาซาเสิง ลำบ่ได้เสียงดังเข่งเข่งปานฝนเสนหาผู้ขาจึงได้ว่าโออามุมามนมา แล้วเอิ้นเอาพวกข้าถาพระเจ้าทั้งหาว่ามาเยอะให้มาซอยลูกลาให้มาเป่งมาไข่ ไผได้ฟังติดใจ ไผได้ฟังติดใจ ให้หลงไหลอ่อนซ้อนอุ้มสีน้อยไว้ ก่อน เด้อคู่ เด้อ โอ้ ละน้อง นวลนวล เออ เอาละฮะนี้จังว่าสาธุเด้อข้าขอนบนอบนิ้วถวายบาทบังคมจะประนมมือนบใส่ท่วงพวงหนาสาธุเด้อเทวบุตรทั้งหาเทวดาทั้งสี่ธรณีนาคน้ำนางน้อยเมขลาท่านพระอินทร์อยู่ฟ้าปิ่นใหญ่ในสวรรค์ข้านั้นล่ะข้าจะวันทานบกล่าวเตือนเสินท่านข้าจะการวันอื่นเสินมาเสด็จด่วนจับเด้อพอจับเจ้ากวนโสด